ผู้บ่าวส่งจดหมายน้อยมาทุกคน เราจะอ่านจดหมายผู้บ่าวกันนะ ผู้บ่าวส่งจดหมายนัดมา ถ้ามาเบิ่งเด้อ ผู้บ่าวสินัดไปไสมื้อนี้ อ่านจดหมายผู้บ่าวส่งจดหมายมานะคะ สวัสดีครับผม ที่รักของผม <laughs> ที่รัก ที่รัก คิดถึงที่รักมากเลย คนสวยของผม วันนี้เจอกันหน่อยนะ ผู้บ่าวนัดพ้อมาแลง ผู้บ่าวนัดพ้อ ผู้บ่าวนัดพ้อมาแลง เจอกันที่เถียงนาน้อย ปลายนา คืนนี้ 1 ทุ่ม ผู้บ่าวนัด 1 ทุ่ม เถียงนาน้อยคอยรัก อุ้ย มาแลงสิได้ไปหาผู้บ่าวอยู่เถียงนาน้อยคอยรัก อุ้ย ฟิน แค่คิดก็ฟินแล้วอะ อย่างนี้แหละนะ คนสวยเนาะ คนสวยทำอะไร ผู้ชายก็หลายแน่เป็นพิเศษนะคะ ผู้ชายนัดไปเถียงนาน้อยคืนนี้ สิแต่งโตแบบใดนอ ผู้บ่าวจั่งสิตะลึงในความงาม เอ๊ะ สิใส่รองเท้าคู่ใด ใส่ชุดใดดีนอ สิใส่น้ำหอมอันใดหื้อทุกคน ผู้บ่าวคิดฮอดเฮาหลายเนาะ ผู้บ่าวคิดฮอดเฮาแฮง โอ๊ย ใส่แว่นก่อน อ่านใหม่นะคะทุกคน อ่านยังไม่จบ อ่านยังไม่จบ อ่านต่อค่ะ ต่อ ต่อ ใส่แว่นแล้วก็อ่านต่อนะคะ ให้เอาเงินมาเยอะๆ ผู้ชายบอกว่าให้เอาเงินไปหลายๆ ผมอยากกินข้าว จุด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  อิหยังเนาะ อยากกินข้าวจุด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  อะไรนะ อิหยังคือว่าผู้บ่าวเนี่ย บ่เว้าก็บ่เว้าให้มันเบิด อยากกินข้าวจุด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  เพิ่นว่า จักสิจุดอิหยัง <laughs> ผู้บ่าวคิดฮอด <laughs> อะ บึดจำบึดจำบึดจำบึด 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 โอ๊ย ผู้บ่าวคือสิคิดฮอดเฮาหลายเนาะ เขียนจดหมายมานัดให้ไปเจอ มื้อแลงสิแต่งโตแบบใดเนาะ ผู้บ่าวจั่งสิหลงใหลในความสวยความงาม เอ้า ลืมข่าว เอ้า ลืมข่าว สิเอาเงินมาแต่ไสปะเนี่ย ผู้บ่าวบอกว่า เอาเงินมาหลายๆ เงินมี 200 หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิไปเอา ไปก่นกะปูมา สงสัยสิได้ไปก่นกะปูเนาะพี่น้อง ก่นกะปูมาขายได้อยู่ดอกเนาะ มื้อนี้เหลืออีกจักชั่วโมง ไปก่นกะปูมาขาย เอาไปเลี้ยงผู้บ่าวเนาะ เว้าแล้วแล้วก็ไปหาก่นกะปูมาเลี้ยงผู้บ่าวก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไปก่นกะปูหาเงินไปเลี้ยงผู้บ่าวก่อน มื้อแลงผู้ชายนัด ผู้บ่าวนัด ไปก่อนเด้อจ้า ไปก่นกะปูมาขายก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย